สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ปั้มคนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google แบบนี้นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็นี่นะครับ ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มานะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอนะครับ TikTok นะเพิ่มหัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็น ตัวแรกนี้เลยละกันนะครับ ไลค์ TikTok นะครับโปรไฟล์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4841 นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มหัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ10 ไลค์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสัก 100 ไลค์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 2 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อต่อกันเลยดีกว่านะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูเลยนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ส่วนใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ หรือคลิกที่ดวงตาตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้นะครับ และส่งต่อให้เพื่อนอีกคนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทางตั๋วแล้วก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนถูกใจเริ่มขึ้นยังนะครับ ตอนนี้มีอยู่7นะครับ ก็ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับตอนแรกมีอยู่7คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา40คนนะครับ ก็จะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าที่เราสั่งซื้อยอดไปจนขึ้นจนครบนะครับ อันนี้นะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น48นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊ม เพิ่มหัวใจ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ